ไปถึงก็ไทยเหมือนไงวะ
โว้ย ครับมื้อนี้ถ่ายกับข้าวแม่ครับมื้อนี้ แม่ได้หยังมาแหน่ แต่ว่าความหมายอะบ่ได้กินนำครับ พอดีมีธุระ สิถ่ายแต่แม่เฮ็ด เดี๋ยวชิมให้เบิ่งครับ พอได้บักค้อมา สิตำใส่กับบักแตงไทย หรืออีสานเอิ้นบักแตงจิง เพราะมักคักเมนูนี้ บักค้อ เดี๋ยวกินส้มให้เบิ่งครับยามวัน บักค้อเป็นแล้วครับหน้านี้ แต่ว่าทันละนวลหลายฤดู
มันก็ต้องอยู่
กำลังสิสุกกำลังเป็น ฤดูลงนาบ่แม่นเป็นส่วนมาก
ลูกหลานมาจะใส่ลูก
ครับแล้วก็แล้วก็สิลวกผักบ่แม่
อ้อมใส่หวกนี่
สิอ่อมใส่ฮวก ผักก้านตรงครับสิอ่อมใส่ฮวกแล้วก็มีผักตำลึงพร้อม มีตู่
หลานมาแต่ใส่ลูก ต้องเงียบเงียบ
เบิ่งเมนูแม่มื้อนี้ครับ ปั้นนอนอยู่พู้นอีกแล้วพู้นเลดอยู่พู้น เดี๋ยวชิมบักบักค้อให้เบิ่งก่อนครับส้มส่ำใดแจ่วเลยแม่ เกลือมาจ้ำจักบาดกันนะบ่ไหวเดะนี่เค็ดแข้วคักเดะนี่
โอ้ยมันเสียบเลย
มันก็เค็ดแข้วแหล้ว ชิมเกลือพร้อมเด้อกิน กินบักค้อกินทั้งเปียกเลย มันสิแซ่บ ผมครับ
ต่ำไม่เปียกเลย
อืม
ต่ำเปียกมันก็พอ
สมครับก็ ตาสิบอดเลยสมครับ ครับ อ่อมฮวกพร้อมแม่ครับมื้อ อันนี้อ่อมฮวกบ่แม่ อันนี้แม่ต้มไข่กับต้มบักเขือ ต้มไข่กับต้มบักเขือครับ ต้มบก
สุกแล้ว
โว้มือเด็ก มันเข้ากันสูตรบ่แม่กับผักอันนี้
อืม ผักหวานในของนี่เลยเนาะมันบ่ได้ไปผักหวานบ้านมันสุก
ผักหวานบ้านให้เข้ากันคัก
อืม
อันนี้ผักก้านตรง
ก็จะก้มไปขอมาปลูกเนาะ หวานบ้าน
ฮวก ขีดละซาวบาทแม่นี่
ขีดละสามสิบ
ขีดละสามสิบ
เอามาใส่เก้าบาท ใส่สามสิบ
ใส่ขีดละสามสิบบาท ขีดหนึ่งเนี่ยครับ
สองขีด
อันนี้สองขีด หกสิบบาท เมนู แล้วก็บวกค่าพริกเกลือเกลือปลาแดกเข้าไป มูลค่าประมาณ แปดร้อยพุ่นน่ะทั้งผักมันเฮ็ดขาย
พวกเป็นเหล้ามาจากไหนผักกันตง โอ้ย
เขาเอิ้นลาวจั่งซี้ หักมาเบิดต้นเลย
แล้วมันอ่อนกันนะ
ใส่อยู่บ่ผักอันตำลึงนี่
ใช่มันกันเลย
ใส่นำกันได้บ่ ใส่อ่อนๆมันแหมแซ่บ ได้เบิดอยู่นี่
นี่ไปค้างมันปรุงไหม
อ่อนอยู่ตัวนี้อัวดีตัวนี้แม่ ครับอ่อมฮวกต้องใส่ผักก้านตง แม่ว่ามีผักอัน ผักหวานใส่แฮ่งแซ่บ
หวานบ้าน
แต่ว่าต้องเป็นผักหวานบ้านครับผักหวานป่ามันสิหวานโพด ผักหวานบ้านมันสิออกเฟียนๆเข้ากันบ่แม่
อืม
อีตู่นี่เหลืออยู่บ่
เฮ็ดคือกันมันมาใส่นำกัน
อยากเอาอีตู่ใส่ ดูดเลย ฮวกอย่าเอาก้างมันใส่ครับยามซดมันเสียรสชาติก้างมัน
เฮ้ยแยงตั้ง รู้จักสิบบาท
เล่นหน่อยแท้
สิบบาทบ่ อืม อืม ไม่ไม่พ่อ
มีผักหยังมาอีกแม่
เป็นที่
เป็นพริกนี่ครับเบิ่งแหน่หุ้ย ยอดพริกอ่อนครับ แต่พริกยายตึงสงสัยมันสิหยิก แม่นอยู่บ่แม่
อืม
เขาเอิ้นเป็นหยังหยังมันหยิกหยิกจั่งซี้
กูด
มันกูด นี่ดิใบยอดหนึ่งแม่ยอดพริก
พริกมันสิมีความแซ่บนัวกว่าผักอันนี้
แซ่บนั่นแหล้วยังว่าหยอกพริกมันแซ่บไปเดะ ใส่ลูกโดดนำอยู่แม่
เออ
ใส่แล้วบ่
แค่นี้
ใส่ฮวกลงไปครับบัดทีนี้ ลูกน้ำปลาแดกลูกโดดไว้ตำพริกไว้แล้วชูรสน้ำปลา เกลือจักหน่อย ก็ฮวกที่ใส่ขี้แล้วลงไป อยู่ในนี้หกสิบบาทสองขีด ยังอีกเดี๋ยวแกะบักค้อให้ เดี๋ยวชิมแต่ความฮวกแล้วก็สิ พูดบายแล้ว
แค่นี้นะ
จงเลยเด้อแม่ไปกลับมาวันนี้เรากิน
โอ้ หากินตอนนั้นที่บ่มีแนวกินก็โพดเว้ย
ว่าฉันไม่ได้กิน
กินเนื้อย่างคัก
บักค้อ ตำให้กับบักแตงสุกโลแม่ทำนั้น
แก้ว มันได้สุกแล้ว
ครับพ่อบอกให้แกะบักค้อไว้ตำใส่กับบักแตงซดน้ำโกกๆเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเบิ่งเหลืออีกอยู่บ่นี่แม่แตงนี่
เยอะได้เลย
อยู่เดี๋ยวซดให้เบิ่งครับ แม่ตำอีกมื้ออื่นก่อน แต่มื้อนี้มีธุระ แซ่บอยู่แล้ว ป่นกินกับบักค้อบางเที่ยได้ไหม ป่นหยังก็มันเข้ากับบักค้อ ป่นกบ ขั้นตอนสุดท้ายครับใส่ผักที่เตรียมไว้ลงไปเบิด ต้องล้างทำความสะอาด แต่ว่ามีสารพิษอยู่ครับผักข้างรั้ว ล้างฝุ่นออกก็คือ มียอดบักพริกผักกาดตงผัก อีตู แล้วก็ผักตำลึงเอาความความแม่
อื้อบ่เป็น มันบ่เป็น
หนังอื้อบ่ นี่ครับออมฮวก แล้วก็ตำบักแตงใส่ข้าวบักค้อกินกับต้มไข่ต้มมะเขือ ง่ายๆครับมื้อนี้ แต่แซ่บหลาย เนี่ยจิ้มเกียยังมาที่นี่
ไปหุงหม้อ
บ่ น้ำนี่แหละครับวิธีแก้ นี่ก็เบิ่งถ้าบ่เบิ่งไฟมันลนขึ้นมาฮอดพุ่นบักสูงน่ะมันร้อนนี่เด้หุงหม้อ กัดมือโพงบ่แม่ ใช้กันนะ
อืม
โพงอยู่บ่ล่ะ
เอาใบน้ำปลาใบเกียมันก็สิเซา
เอา
อืม
โอ้หาบายมั่ว ออกคอต่อ ผมปรุงแม่ สุกแล้วก็ปรุงมาพี่มาชิมนะ รสน้ำโกโก้ด้วยว่ะ พอพอไว้พอก่อน บ่ได้เบิ่งแม่ตำนำครับ เดี๋ยวมื้อหน้าให้แม่ตำให้เบิ่งอีก บักค้อนี่สดจั่งซี้เลยนี่เอาน้ำปลาลงพริกผงลงนี่ปลาแดกลงนี่ ชูรสลงครับบัดทีนี้ สดอ๊วก น้ำลายแตกต๊วกพู้นล่ะใครได้เบิ่ง มันส้มคัก แล้วหรอแม่ ชิมชิมไหม
อ่ามันจิ้มก็แซ่บบ่แซ่บ
ชิมเบิ่งติล่ะ เดี๋ยวชิมอันข้อกับเกลือมั้งมัน นะครับข้อกับเกลือ โรยเกลือลงไป ใส่หลายเลยเกลือ สันจิสมคัก นี่ครับ ชิมมาคอก่อน
นี่มันคนน้ำลายแตก
เฮ็ดเจียว เจ๊จะบอกแม่ อืมเฮ็ดเจียวครับ ขาดแล้วงาน เดี๋ยวชิม อ่อมฮวกให้เบิ่งครับ มันสิแซ่บส่ำใด เนี่ย
อือ
ตัวฮวกคือว่าลูกอ๊อด ฮวก ใส่ผักหลายๆใส่ยอดผัก ยอดบักพริก แต่บ่ต้องใส่ผักชีครับถ้าผักอีตู่ขาดบ่ได้ ธรรมดาต้องเป็นคำเขาตุ๋ยเลย
บ่ได้
หอม คุณน้ำโกโก้ แซ่บมากสุดยอด ที่สุดครับเมนูนี้ กินอยากออกทงทงทาทาครับ ยังยังกินอยู่ข้างคันแท่หน้านี่ หอมหัวหินหิน เทศยังแม่ที่นี่ตำแตง
แก้ว
เอาเบิ่งตำแตงให้ข้าวครับตำโดนอยู่บ่
อืม
ตำตำนะ เราจะตามมาดูข้าวปั้นนะครับ เอ้าข้าวปั้นหายไปไหนนี่ โอ้ยข้าวปั้นเสียแล้วนี่ นี่เป็นตำแตงครับ วางกล่องมาได้
กินได้อยู่เนาะเผ็ดเนาะไปเลยพวก
โอ้โหโหคือเผ็ดอะไรวันนี้
พริกคู่เผ็ดบอก
พี่คู่
พริกต้นพริกไทยเขา
โอ้เผ็ดดี
พริกมันแต่ไทย
เผ็ดปากแบบนึงเว้ย
โอ้ยออกกันนะสั่นเผ็ด ว่าสิ
เผ็ดสิดิ
กินบ่ได้ เข็ดแอ๊กแอ๊กแอ๊ก เตียงมันแม่นได้ไหมอืม มือเดียวพอ ไม่ได้กินน้ำ ลูกมันกินน้ำเพิ่น
ไอ้กับอยู่บ่มื้อนี้
ไอ้ไปวัด
วัดเส
เลิกงานน่ะไปวัดว่าซั่น
วันหยุดบ่นอนวัดบ่แม่
มื้ออื่นกับวันเสาร์เนาะ
ไปดูบักคออยู่ครับช่วงนี้ ยังเดียมพาพาเล็กหน่อย
คนในเมียงนอกอยากรู้จักแล้ว รู้จักบักคอซ้ำบ่แล้ว
จักตัวเนาะ
นี่ไปโดนนะ
ต้องกินกับน้ำปลาแดกจั่งแซ่บคอ ไปแม่
ของมันแบบนี้ เก็บพวก อาสสิทวน ส่งเงินมาให้
บอก
ว่างไว้เล็กน้อย
บอกหาเพิ่นแหน่ระวังโดนถีบเฮียมาก
เล็กน้อยมาเล่นเกม ลืมกดพอ
ซื้อหยังล่ะแม่มาเฮ็ดกินที่นี่ หอยแครงเลยเด้อแม่อย่าลืมหอยแครงเฮ็ดเมี่ยงให้เด้อ
พอว่า พอเว้าง่ายๆอันเฮ็ด น้ำปลาบ่เป็นก็ได้ ซื้อ ซื้องัวมาจุหวานปลาก้อย
แซ่บหยังเดี๋ยวจุเนาะแต่คนมัก
ให้น้องถ่ายมาให้เบิ่งเด้อว่าซั่น
เอาหอยแครงมาพร้อมเส้นมาพร้อมด้วย
ให้น้องถ่ายมาให้เบิ่ง
จำปอกไว้ดีกว่าพ่อ
อืม
เอาเอาเร็ว
สิบหน่วยเศร้าหน่วยก็พอจ้ะ
สิบหน่วยแล้วเนี่ย ครับใส่ปอกจำปอกไว้ ใส่บ่
พอพอ
สองหน่วยเดี๋ยวพอผสม
มันก็เป็นตำบักค้อเท่านั้นเนาะ ทีนี้ก็จะเป็นตำบักค้ออยู่นี่
เบิ่งตำแตงจิง ใส่บักข้อ แซ่บมากเมนูนี้ กินกับหยังเข้ากันที่สุดแม่ตำบักแตง
โอ้ยก็มีกระปูน้อยอะเนาะ
บ่
<laughs> มันบ่มีปูน้อยนำ เฉพาะที่แม่ก็พากินตอนนี้กระปูน้อยไม่กินกับตำบักแตงค่ะ แล้ว
หอมหินๆเลยสิ
เดี๋ยวเรื่องอย่างง่ายแซ่บ
อีปูนี่ดองอยู่บ่สดๆเลย
สดๆเลยเนาะ
โอ้ จังเน้นครับคำว่าสดๆเป็นตาแซ่บเลย
นี่วันนี้กินกับตำกับหน่อไม้ส้ม มีกระปูออกใส่แก้วหน่อไม้ส้ม ญาติกันกิน ยำจั๊วเจี๊ยะจั๊วเจี๊ยะพอเลยว่ะ
สมัยก่อนบ่ค่อยมีสารพิษเลยซุมื้อนี้โอ้ย บ่กล้ากินแล้วคันบ่เฮ็ดสุกจักหน่อยซุมื้อนี้บ่ปลอดภัยหาหม้องสะสะอาดยาก ตำแบบนี้บ่ต้องใส่บักนาวแม่นบ่แม่นี่มันสิส้มจากบักค้อ
บ่ ธรรมชาติ
โอ้หอมปลาแดก นี่ครับบักแตงลายนี่ล่ะ
หอมบักแตง
แตงไทยเรานี่ล่ะครับอีสานเอิ้นบักแตงจิง บางคนเอิ้นบักแตงลาย แต่ว่าบักแตงช้างคือบักแตงกวาครับ ตอนนี้คือบักแตงจิง ขอชิมนะห่วย แซ่บอยู่บ่แม่
แม่ย้านมันเค็มไหม
เค็มอยู่บ่
แซ่บแซ่บ
ครับผมก็อยากชิม อยากชิมจักบาท
แซ่บพื้นบ้าน แซ่บพื้นบ้านอีสานเรา จางหรือเค็ม
โอ้ยทางเค็มตรงไหน
บอก
อืม
น่ะปากเมียพอดี
เฮ้ย
พอดีว่ายังคม
อืม
บ่บนเอาเลยเนาะ
แซ่บแล้วคันสิบักกอกนำนี่คัก
แซ่บ
น้ำใส่ปลาแดกอีกโอเคครับเสร็จเรียบร้อย แซ่บมาก ตำบักแตงใส่บักค้อ
โอ้ยใจแห่อยู่ใส่ลูก
ไหน ไม่ได้กินให้เบิ่งครับมื้อนี้คือกันมื้อหน้า ใช่ว่าเสียงใครส่งท้ายไปด้วยข้าวปั้นแห่ๆนะ เอาเขาเห็นแม่ มาแล้วไอ้แห่ๆนี่ว่าไปอยู่ไหน ไปกินเขาเขาเลยตึงไป
ลูกไปพุ่นนะ มันก็ได้กินน้ำห้องเลย
ไม่มีใครกินข้าวกับข้าวปั้นเลยนะวันนี้นะอืม ไม่มีใครแย่งยายตึงกับพ่อใหญ่คมกินเลยวันนี้นะ อืม จะแซ่บบอมีใครแย่งกิน
ข้าวโพดเหลืองนั่นเนี่ยไปไว้กินไม่ได้ข้าวโพดเหลือง
มากิน มากินมาก เดี๋ยวไปคลิปหน้าครับกับเมนูแซ่บๆสารอีสานบ้านเฮา